ปรากฏว่าเป็นเห็ดเผาะฝ้ายอะ มันแก่แล้ว เดี๋ยวไปดู ดอกอื่น แถวๆนี้ดูรู้สึกว่าจะเห็นอยู่นะ นี่ เนี่ยแก่แล้ว เจออีกสองดอกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สองดอกนี้แก่หรือยัง ปรากฏว่า เป็นเห็ดเผาะฝ้ายแก่ค่ะ ถ้าเป็นเห็ดเผาะหนังนี่แก่ก็เอาไปแกงได้นะ อันนี้เห็ดเผาะฝ้าย แก่แล้วก็ใช้ไม่ได้ค่ะ ตรงนี้เจออีกแล้วค่ะ มันจะแก่ไหม แงะออกมาดู เห็ดเผาะ น่าจะแก่แล้วนะเนี่ย แก่ไหม เจอสามดอกเจออีกไหมเนี่ย กิ่งไม้แถวนี้แหละค่ะ แงะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ด ตรงที่มันเคยออกแล้วก็จะ แวะเข้ามาดูอะช่วงที่มันออก เหลืออีก เดี๋ยวบีบดู แก่อีกแล้ว ไปไหนแล้วนี่ไง แก่ เดี๋ยวลองเก็บไปให้แม่ดูก่อน เผื่อเราดูผิดนะ ไม่แน่ใจ บีดูแล้วก็ชักจะไม่แน่ใจแล้ว จะเก็บไปให้แม่ดู เนี่ยเราเจออีกแล้วค่ะ ดอกใหญ่นะ โอ้ยนี่ดอกใหญ่เลย ดูดิ เราเจออีกแล้วอ่ะ น่าเสียดายนะเรามาช้าไปหน่อย มันน่าจะแก่แล้วอ่ะเนี่ยตรงนี้ก็มี นะ ตรงโน้นก็มีค่ะ อยู่บนคันนา ดูวิวนะคะ นี่ก็ท้องนา เดี๋ยวจะ เขี่ยดูอ่ะ เราน่าจะแบบว่าเจอดอกที่มันยังไม่แก่มั้งนะจะได้เอาไปแกง นี่ เห็นไหม แงะออกมา แงะออกมาแต่ยังไม่เก็บแงะให้ทุกคนดูอะ ชวนทุกคนมาหาเห็ดเผาะนี่แหละ เขาเรียกว่าเห็ดเผาะถ้าใครยังไม่เคยหานะ อันนี้แก่แล้วอะ แก่มากแล้ว นี่ เห็นไหม นี่เจออีกแล้ว ดูดิ เอ้าแก่แล้ว แก่แล้วอันนี้ก็แก่แล้ว แก่แล้วก็กินไม่ได้ นี่อันนี้ก็ใช่ มีอีกไหม อุ้ยมีค่ะ ถ้ามันอ่อนเนี่ยพอแกงนะเนี่ย นั่นน่ะเห็นไหม เห็นขาวๆนั่นไหม โผล่มาจากดินนั่นน่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นปะ ตูนก็มองไม่ค่อยชัดเพราะตูนใส่แว่นสายตา อุ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ต้องขออภัยด้วยความ กล้องอาจจะไม่นิ่งนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนไม้ดีไหมเอานี้ดีกว่า โอ้ย โอ้ย <laughs> มันก็ใช้ไม่ได้อีกเนี่ย ทุกคนจะเห็นไหม ไม่ได้เตรียมอะไรมาด้วยก็อย่างนี้แหละ จะยืมของเขามาก็ นี่ อ่อนไหม เช็คดู นี่ดังเปาะเลย นี่เขาเรียกว่าเห็ดเผาะนี่นะ แก่แล้วเราก็ไว้ตรงนี้แหละเอาไว้เป็นเชื้อไว้ปีหน้าค่ะ เราเจอเห็ดเผาะอีกแล้วค่ะนี่ เจอหลายดอกเลยตรงนี้ นี่ดอกใหญ่เลยอุ้ย แก่แล้ว แก่มากๆแล้วนี่ นี่ก็แก่แล้วอะ น่าจะเป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะเนี่ย ถ้าหนังก็แก่แล้วก็กินได้ เคี้ยวหนึบๆดี เนี่ยดูดิ แก่แล้วก็เอาไปไม่ได้แล้วก็ทิ้งไว้เป็นเชื้อมัน อยู่ตรงนี้แหละมาช้าไปหน่อยอ่ะ เสียดายเนาะ เรามาช้าไปจริงๆ นี่แหละเขาเรียกว่า เวลาไม่เคยคอยใครเนาะ เนี่ยจะแงะให้ทุกคนดูเฉยๆนะ ก็คงจะทิ้งไว้ตรงนี้แหละเนี่ยดอกใหญ่เลย เห็นไหม นี่ มีการเคาะโชว์ด้วย อุ้ยนี่ก็แก่แล้วนี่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  นี่นี่นี่ นี่ แก่จนบานแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรมันนะข้างในมันเนี่ย เกสรเอ้ยไม่ใช่เกสรเขาเรียกว่าอะไรอะสปอร์หรืออะไรนี่แหละนี่เนี่ย มันออกไปหมดแล้วอะ แต่ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ นึกไม่ออก เนี่ยหลายดอกเลยตรงเนี้ย ว้าว เราเจอเห็ดแล้วค่ะ ไม่รู้เห็ดอะไร เนี่ย ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เห็ดอะไรเนาะ เดี๋ยวต้องถามแม่อะ อุ้ย ไม่ได้เจอดอกเดียวนะ เห็นอีกดอกนึงแล้ว เห็นไหมคะนั่นน่ะ ไม่รู้เห็ดอะไร ดอกนั้นเหมือน คล้ายๆเห็ดโคนเลย จะใช่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ ว่ามันเป็นเห็ดที่มันกินได้ไหม ดูสิ บานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร แงะขึ้นมาดู เดี๋ยวจะเก็บไปให้แม่ดู ว่ามันเป็นเห็ดอะไรกันแน่ มันจะกินได้หรือเปล่า อ้าว นกก็ร้อง นกอะไรคะเนี่ย ตกกระจายหมดเลย อันนี้น่าจะเป็นเห็ดโคนค่ะ ดูแล้ว ลองจับดูแล้ว เห็ดโคน เจออีกแล้วอ่ะ ดอกนี้ดอกเล็ก แต่ก็เริ่มบานแล้ว ก็ไม่รู้เองเหมือนกันว่ามันคือเห็ดอะไร เดี๋ยวเราจะหาดู ไปเรื่อยๆค่ะ มาช้าไปอีกแล้วค่ะ มันแก่แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินดูบนคะนานี้ให้สุดเลยอะ ดูดิ แก่แล้ว เหมือนเห็ดเผาะหนังเลย เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนนะ เราน่าจะเจอเห็ดปวกอีกแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีกี่ดอก เดี๋ยวจะลองหาดูอะ ใช่เห็ดโคนจริงๆด้วยค่ะ เดี๋ยวจะหาดูอีกว่าจะมีอีกไหม เราเจอเห็ดโคนอีกแล้ว เจออีกดอกหนึ่งแล้ว บานเต็มที่แล้ว แต่ยังไม่แก่ยังใช้ได้อยู่ค่ะ วกกลับมาเก็บเห็ดโคนดอกนี้ค่ะ วันนี้น่าจะได้เห็ดโคน 3 ดอกค่ะ เรามาดูอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้เป็นเห็ดเผาะหนัง ดูซิว่าเราจะมีได้กี่ดอก อันนี้ก็ใช่นะ เห็นไหมคะ นั่นน่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลน่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันดอกใหญ่ไหม ตรงนี้ก็เป็นเห็ดเผาะหนังอะ ได้อยู่หลายดอกอยู่ เดี๋ยวจะไปหาตรงนู้นอีกอะ ไม่รู้จะเข้าได้ไหม เห็ดเผาะที่เราหาได้วันนี้ค่ะ ได้แค่นี้ กินคนเดียวก็อิ่มนะ เดี๋ยวจะแกงให้แม่กินคนเดียว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ มาไร่มานา แล้วก็แวะดู แวะหาตรงที่มันเคยออกค่ะ ตรงที่เห็ดเคยออก ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเผาะ เห็ดโคนค่ะ ได้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นเนี่ย มาไร่มานาก็ต้องหากินตามธรรมชาติค่ะ แต่ก่อนมันมีไอ้นี่เยอะนะ กุ้งหอยปูปลาน่ะ เยอะ ตามท้องไร่ท้องนาน่ะ แต่เดี๋ยวนี้นกมาลงค่ะ นกอะไรนะ นกกระยางขาวหรือเปล่า ที่ขายาวๆอะ มาลงกินกุ้งหอยปูปลา ตัวเล็กๆ มันก็กินหมดเลย มันก็ไม่เหลือให้โตเลยค่ะนี้ อันนี้ไม่มีแล้วค่ะ นี่ก็แวะมาดูนาก็เลยมาดู แวะมาดูว่ามันออกไหม ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้คิดอะไรมาก